สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเออลองงัดแงะข้อมูลจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยกันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่แบบใกล้ตัวหลายคนเลย คือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหนี้สินเนี่ยไม่ถูกชำระตามกำหนด หรือที่กฎหมายเรียกว่าผลแห่งการไม่ชำระหนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะพุ่งเป้าไปที่เนื้อหาหลักๆ เลยก็คือในหมวด สอง ส่วนที่ หนึ่ง ซึ่งจะครอบคลุมตั้งแต่มาตรา สองร้อยสาม ไปจนถึง สองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเอ่อมาตราพวกนี้เหมือนเป็นคู่มือเลยนะครับ ว่าใครผิดนัดเมื่อไหร่ ทั้งฝั่งลูกหนี้แล้วก็ฝั่งเจ้าหนี้ด้วย แล้วแต่ละฝ่ายมีสิทธิเรียกร้องอะไรได้บ้าง หรือจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง ถือเป็นหัวใจสำคัญของพวกสัญญาแล้วก็ภาระผูกพันต่างๆ เลยทีเดียวครับ
เหมือนเป็นกติกาหลักๆ เลยเนาะเวลาเกิดปัญหาเรื่องหนี้สินขึ้นมา งั้นเรามาเริ่มแกะดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกที่ต้องเคลียร์กันก่อนเลยคือ แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะ ที่เรียกว่าหนี้มันถึงเวลาต้องจ่ายกันแน่
ครับ อันนี้ต้องเริ่มที่มาตรา สองร้อยสาม นะครับ เป็นหลักพื้นฐานเลย คือถ้าในสัญญาเนี่ยไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้แบบชัดเจน หรือว่าดูจากสถานการณ์แวดล้อม พฤติการต่างๆ ก็บอกไม่ได้จริง ๆ กฎหมายบอกว่าเจ้าหนี้เนี่ยมีสิทธิเรียกให้จ่ายได้ทันทีเลย แล้วฝั่งลูกหนี้เองก็จ่ายได้ทันทีเหมือนกัน
อ๋อ คือเรียกได้เลย จ่ายได้เลย ถ้าไม่ได้ตกลงเวลากันไว้
ใช่ครับ แต่ถ้ามีการกำหนดเวลาไว้ เช่นเอ่อจ่ายทุกสิ้นเดือน หรือจ่ายวันที่ สิบห้า เดือนหน้า โดยหลักแล้วนะครับ กฎหมายสันนิษฐานว่าเจ้าหนี้จะไปเร่งให้จ่ายก่อนกำหนดไม่ได้
อืม
แต่กลับกัน ถ้าลูกหนี้พร้อมอยากจะจ่ายก่อนกำหนด อันนี้ทำได้ครับ
ฟังดูก็ตรงไปตรงมาดีนะคะ แต่จุดที่มักจะเป็นประเด็นถกเถียงกันคือคำว่าผิดนัด แค่เลยกำหนดจ่ายไปแค่วันเดียวเนี่ย ถือว่าผิดนัดทันทีเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามันต้องมีขั้นตอนอะไรก่อน
อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ต้องดูมาตรา สองร้อยสี่ คือมันมี สอง สถานการณ์หลักๆ เลยนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
หนึ่ง. ถ้าในสัญญาหรือข้อตกลงเนี่ยระบุวันชำระหนี้ตามปฏิทินไว้อย่างชัดเจน เช่นกำหนดเลยว่าชำระภายในวันที่ สามสิบ กันยายน
ค่ะ ชัดเป๊ะ
พอถึงกำหนดวันนั้นปุ๊บและยังไม่จ่ายเงิน แบบนี้ลูกหนี้ถือว่าผิดนัดทันทีครับ
ทันทีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ต้องมีการส่งจดหมายเตือนหรือทวงถามอะไรทั้งสิ้น อันนี้คือตามวรรคสองของมาตรา สองศูนย์สี่
อ๋อ
อันนี้เหมือนเป็นกับดักได้เลยนะคะเนี่ย ถ้ากำหนดวันเป๊ะๆไว้ ลืมจ่ายนิดเดียวก็คือเข้าสถานะผิดนัดอัตโนมัติเลย แบบไม่มีสัญญาณเตือน
ถูกต้องครับ เรียกว่าเป็นผิดนัดอัตโนมัติได้เลย แต่ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้กำหนดวันตามปฏิทินไว้แน่นอน หรืออาจจะกำหนดโดยอิงกับเหตุการณ์อื่น เช่นเอ่อจะจ่ายเมื่อสินค้าล็อตใหม่มาถึง
ค่ะ แบบไม่ระบุวันที่แน่นอน
ใช่ค่ะ แบบนี้เนี่ยการที่ลูกหนี้ยังไม่จ่ายเมื่อหนี้ถึงกำหนดแล้ว คือสินค้ามาถึงแล้ว ยังไม่ถือว่าผิดนัดทันทีนะคะ
อ้าว เราต้องทำยังไงคะ
เจ้าหนี้ต้องให้คำเตือนก่อนค่ะ
คำเตือน ใช่ครับ คือต้องมีการทวงถามไว้ก่อน อาจจะด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือก็ได้ แล้วถ้าลูกหนี้ยังเพิกเฉยไม่ยอมจ่ายหลังจากได้รับคำเตือนแล้ว แบบนั้นนะครับ ถึงจะถือว่าตกเป็นผู้ผิดนัด อันนี้ตามวรรคแรกของมาตรา สองร้อยสี่
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการมีคำเตือนหรือไม่มีเนี่ยสำคัญมากเลย ขึ้นอยู่กับว่ากำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ชัดเจนแค่ไหนในตอนแรก แล้วมีข้อยกเว้นไหมคะ ถ้าสมมติว่าลูกหนี้ไม่ได้จ่ายจริง ๆ แต่เป็นเพราะเหตุที่ตัวเองควบคุมไม่ได้เลย
มีครับ อันนี้คือมาตรา สองศูนย์ห้า มาตรานี้บอกว่า ตราบใดที่การไม่ชำระหนี้เนี่ย มันเกิดจากพฤติการที่ลูกหนี้ต้องไม่ต้องรับผิดชอบ เช่นอาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยตามนิยามของกฎหมาย
ค่ะ
ตราบนั้นลูกหนี้ก็ยังไม่ถือว่าผิดนัดครับ
แต่ก็ต้องพิสูจน์ได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่กล่าวอ้าง
แน่นอนครับ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเหตุนั้นตนไม่ต้องรับผิดชอบจริง ๆ ไม่ใช่แค่ข้ออ้างลอย
แล้วมีกรณีไหนอีกไหมคะที่ผิดนัดอัตโนมัติเลย โดยไม่ต้องเตือนนอกจากกรณีปฏิทินที่ชัดเจนมาก
ๆ มีอีกกรณีที่สำคัญครับ คือหนี้ที่เกิดจากการละเมิด
ๆ ละเมิด
ใช่ครับ ตามมาตรา สองร้อยหก เช่น เราขับรถไปชนรถคนอื่นเสียหาย ต้องจ่ายค่าซ่อม ค่ารักษาพยาบาลอะไรพวกนี้ หนี้ประเภทนี้เนี่ย กฎหมายถือว่าลูกหนี้ผิดนัดตั้งแต่วันที่เกิดเหตุละเมิดเลยครับ
อ๋อ คือนับตั้งแต่วันที่ทำผิดเลย
ใช่ครับ ไม่ต้องรอให้เจ้าหนี้ หรือก็คือผู้เสียหายมาทวงถามก่อนถึงจะผิดนัด
ชัดเจนเลยค่ะ นั่นคือมุมของฝั่งลูกหนี้นะคะ ทีนี้ลองพลิกเหรียญดูบ้างค่ะ มีสถานการณ์ที่เจ้าหนี้เป็นฝ่ายผิดนัดเองได้ด้วยเหรอคะ อันนี้นึกภาพไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะ
มีแน่นอนครับ แล้วก็สำคัญมากด้วย โดยเฉพาะในพวกสัญญาต่างตอบแทน มาตรา สองร้อยเจ็ด คือจุดเริ่มต้นเลยครับ กฎหมายบอกว่าถ้าลูกหนี้เนี่ยขอปฏิบัติการชำระหนี้อย่างถูกต้องตามสัญญาแล้ว เช่น เอาเงินไปให้ครบถ้วนตามกำหนด หรือเอาของไปส่งมอบตามที่ตกลง
ค่ะ คือทำตามหน้าที่ตัวเองแล้ว
ใช่ครับ แต่เจ้าหนี้กลับไม่ยอมรับชำระหนี้นั้น โดยที่ไม่มีเหตุผลทางกฎหมายที่ฟังขึ้นมาอ้างได้เลย แบบนี้แหละครับ ที่เจ้าหนี้จะกลายเป็นฝ่ายผิดนัดเสียเอง
เอ้าเหรอคะ การขอปฏิบัติการชำระหนี้โดยถูกต้องนี่ต้องทำถึงขนาดไหนคะ ต้องเอาเงินไปวางตรงหน้าเลยไหม แล้วเหตุผลแบบไหนที่เจ้าหนี้อ้างได้หรืออ้างไม่ได้คะ
ครับ มาตรา สองศูนย์แปด ก็ขยายความไว้นะครับว่า โดยหลักแล้วก็คือการเสนอชำระหนี้ให้ตรงตามลักษณะหนี้ เช่นหนี้เงินก็ต้องเสนอเงินหนี้ส่งของก็เตรียมของไปส่ง
ค่ะ
แต่มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจเหมือนกัน คือถ้าเจ้าหนี้แสดงท่าทีชัดเจนแต่แรกแล้วว่าแบบยังไงก็ไม่รับแน่
อ๋อ แสดงเจตนาเลย
ๆ ใช่ครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ การชำระหนี้มันต้องอาศัยให้เจ้าหนี้ทำอะไรบางอย่างก่อน เช่น ต้องนัดวันมาตรวจรับของก่อน แล้วถึงจะจ่ายเงินได้
ค่ะ
ในกรณีแบบนี้เนี่ย ลูกหนี้ไม่ต้องไปถึงตัวเจ้าหนี้จริง ๆ ก็ได้ แค่บอกกล่าวไปยังเจ้าหนี้ว่า ตนเองพร้อมแล้วนะที่จะชำระ ให้เจ้าหนี้มารับ หรือให้ทำในส่วนที่เจ้าหนี้ต้องทำแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับคำบอกกล่าวนั้นมีผลเท่ากับการขอชำระหนี้เลย
แล้วเหตุผลที่เจ้าหนี้อ้างไม่รับชำระได้ล่ะคะ เช่นอ้างว่าวันนี้ไม่ว่าง แบบนี้ถือว่าผิดนัดไหม
อืม ต้องดูเป็นกรณีไปครับ ถ้าเป็นเหตุขัดข้องชั่วคราวจริง ๆ เช่น ป่วยกระทันหัน มาตรา สองหนึ่งสอง บอกว่า ถ้าไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้แน่นอน หรือลูกหนี้มีสิทธิชำระก่อนกำหนดเนี่ย การที่เจ้าหนี้มีเหตุขัดข้องชั่วคราวจริง ๆ อาจจะยังไม่ทำให้ผิดนัดทันที เว้นแต่ว่าลูกหนี้จะได้บอกกล่าวล่วงหน้าแล้วพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแค่การอ้างว่าไม่ว่าง แบบไม่มีเหตุผลเพียงพอ หรือดูแล้วเหมือนเจตนาจะประวิงเวลา อันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายผิดนัดตามมาตรา สองศูนย์เจ็ด ได้ครับ
แล้วถ้าลูกหนี้เองก็ยังไม่พร้อมจริงๆ ตอนที่ไปเสนอจ่ายล่ะคะ
อ่า อันนั้นก็มีในมาตรา สองหนึ่งหนึ่ง ครับ ถ้าตอนที่ลูกหนี้มาเสนอชำระหนี้ แต่ตัวลูกหนี้เองก็ยังไม่พร้อมจริง ๆ ที่จะชำระได้ เช่น บอกจะจ่ายเช็ค แต่เช็คยังไม่มีเงินในบัญชี แบบนี้เจ้าหนี้ปฏิเสธไป ก็ยังไม่ถือว่าผิดนัดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ คือเรื่องสัญญาต่างตอบแทนที่ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ให้กัน เช่น ซื้อขายของ คนซื้อต้องจ่ายเงิน คนขายต้องส่งของ ถ้าฝ่ายหนึ่งพร้อมแต่อีกฝ่ายไม่พร้อมล่ะครับ จะเป็นยังไง นั่นคือหัวใจสำคัญของมาตรา สองร้อยสิบ เลยครับ ในสัญญาแบบนี้เนี่ย ถ้าลูกหนี้ เช่น คนซื้อ จะต้องชำระหนี้ คือจ่ายเงิน ก็ต่อเมื่อเจ้าหนี้ คือคนขาย ต้องชำระหนี้ตอบแทน คือส่งของด้วย
ค่ะ มันผูกกันอยู่
ใช่ครับ แม้ว่าเจ้าหนี้คนขายจะเตรียมพร้อมรับเงินจากลูกหนี้แล้วก็ตาม แต่ถ้าตัวเองยังไม่เสนอที่จะส่งมอบของตามหน้าที่ที่ตนเองพึงต้องทำแบบนี้เจ้าหนี้ก็ถือว่าผิดนัดได้เช่นกันครับ
อ๋อ ว่าง่าย ๆ คือจะเรียกร้องให้อีกฝ่ายทำหน้าที่ของเขา ตัวเองก็ต้องพร้อมทำหน้าที่ของตัวเองด้วย ไม่งั้นก็ไปว่าเขาผิดนัดไม่ได้
ถูกต้องครับ เป็นหลักที่ยุติธรรมดี คือต่างคนต่างต้องพร้อมทำหน้าที่ของตัวเอง
เอาละค่ะ สมมติว่าตอนนี้ชัดเจนละว่าลูกหนี้เป็นฝ่ายผิดนัดแน่ๆ คราวนี้เจ้าหนี้จะใช้ไม้แข็งอะไรได้บ้างตามกฎหมายคะ ฟ้องศาลบังคับเลยได้ไหม
ได้ครับ นั่นคือสิทธิพื้นฐานตามมาตรา สองร้อยสิบสาม วรรคแรกเลย เจ้าหนี้สามารถฟ้องศาลเพื่อขอบังคับชำระหนี้ได้ ก็คือให้ศาลสั่งให้ลูกหนี้ทำตามที่ตกลงกันไว้นั่นแหละครับ
ค่ะ
นี่มันไม่เปิดช่องให้บังคับได้จริง ๆ เช่น จ้างนักร้องดังมาร้องเพลงในงาน แต่เขาเบี้ยวไม่ยอมมาร้อง ศาลคงไปบังคับคอเขาให้ร้องเพลงได้จริงไหมครับ
อ่าจริงด้วยค่ะ แล้วถ้าบังคับโดยตรงแบบนั้นไม่ได้ล่ะคะ มีทางออกอื่นไหม หรือว่าได้แค่เรียกค่าเสียหายอย่างเดียว
มาตรา สองหนึ่งสาม เตรียมทางออกไว้หลายทางเลยครับ ขึ้นอยู่กับประเภทของหนี้เลย
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรก ถ้าเป็นหนี้ให้กระทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเฉพาะตัวมากนัก เช่นเอ่อจ้างให้สร้างรั้วหรือซ่อมแซมบ้าน แล้วลูกหนี้ไม่ทำ
ค่ะ
ศาลอาจจะสั่งให้หาบุคคลภายนอกมาทำแทนได้ แล้วให้ลูกหนี้เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด
อ๋อ จ้างคนอื่นทำแทนได้ แล้วให้ลูกหนี้จ่าย
ใช่ครับ สอง ถ้าเป็นหนี้ให้งดเว้นการกระทำ เช่น ตกลงกันว่าจะไม่ก่อสร้างต่อเติมบ้าน แต่ลูกหนี้ฝ่าฝืนไปทำ
ค่ะ
เจ้าหนี้ฟ้องให้ศาลสั่งรื้อถอนสิ่งที่ทำไปแล้วได้เลย โดยลูกหนี้ออกค่าใช้จ่าย และยังขอให้ศาลกำหนดมาตรการป้องกันในอนาคตได้ด้วย
โห แรงเหมือนกันนะคะ รื้อได้ด้วย
ครับ สาม ถ้าเป็นหนี้ให้ทำนิติกรรม เช่นตกลงซื้อขายที่ดินกันแล้ว แต่คนขายไม่ยอมมาเซ็นสัญญาโอน
ค่ะ อันนี้เจอบ่อย
อันนี้น่าสนใจมากครับ ศาลสามารถมีคำพิพากษาให้ถือเอาคำพิพากษา แทนการแสดงเจตนาของลูกหนี้ได้เลย
หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือไม่ต้องงอให้เขามาเซ็นครับคำพิพากษาของศาลมีผลบังคับทางกฎหมาย เสมือนว่าเขาได้แสดงเจตนาโอนแล้ว เกิดผลเป็นการโอนได้เลย
โอ้โห มีเครื่องมือให้เจ้าหนี้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วเรื่องค่าเสียหายล่ะคะ ถ้าเราใช้สิทธิบังคับชำระหนี้เหล่านี้แล้ว ยังสามารถเรียกค่าเสียหายที่เกิดขึ้นระหว่างที่เขาผิดนัดได้อีกไหมคะ
ได้ครับ อันนี้สำคัญเลย มาตรา สองหนึ่งสาม วรรคท้ายระบุไว้ชัดเจน ว่าการใช้สิทธิบังคับชำระหนี้ตามที่ว่ามาเนี่ยไม่กระทบกระทั่งสิทธิเรียกร้องค่าเสียหาย
อ๋อ
แปลว่าเจ้าหนี้สามารถทั้งบังคับให้ลูกหนี้ทำตามสัญญา หรือแก้ไขสิ่งที่ทำผิดไป และยังสามารถเรียกค่าชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการผิดสัญญา หรือการไม่ทำตามสัญญาตั้งแต่แรกด้วยด้วยครับ
เรียกว่าได้เดาบังคับให้ทำและเรียกค่าชดเชยด้วย แล้วขอบเขตการบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินลูกหนี้ล่ะคะ มันกว้างแค่ไหน ยึดได้ทุกอย่างเลยหรือเปล่าคะ
มาตรา สองหนึ่งสี่ ให้ขอบเขตไว้ค่อนข้างกว้างนะครับ บอกว่าเจ้าหนี้มีสิทธิให้ชำระหนี้จากทรัพย์สินของลูกหนี้จนสิ้นเชิง
จนสิ้นเชิง
ครับ รวมทั้งเงินหรือทรัพย์สินที่บุคคลภายนอกค้างจ่ายให้ลูกหนี้ด้วยนะ แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของกฎหมายอื่น ๆ ด้วยนะครับ เช่น กฎหมายล้มละลาย หรือกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ที่กำหนดว่าทรัพย์สินอะไรบ้างที่ไม่อยู่ในข่ายการบังคับคดี
อ๋อ พวกของใช้จำเป็น
ใช่ครับ พวกของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน หรือเครื่องมือทำมาหากินบางอย่าง และก็มีข้อจำกัดเฉพาะเรื่องจำนองตามมาตรา เจ็ดร้อยสามสิบสาม ด้วยครับ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคค่ะ เรื่องการบังคับชำระหนี้พอเห็นภาพแล้ว ทีนี้มาโฟกัสที่ค่าสินไหมทดแทนหรือค่าเสียหายกันบ้างค่ะ หลักเกณฑ์ทั่วไปในการเรียกค่าเสียหายคืออะไรคะ
ครับ หลักทั่วไปก็อยู่ในมาตรา สองร้อยสิบห้า คือบอกว่า เมื่อลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ให้ถูกต้องตามความประสงค์ หรือพูดง่ายๆ คือ ผิดสัญญานั่นแหละ เจ้าหนี้ก็สามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนสำหรับความเสียหายอันเกิดแต่การไม่ชำระหนี้นั้นได้เลย
แล้วถ้าเกิดการผิดนัดมันยืดเยื้อมาก จนสิ่งที่ลูกหนี้ต้องทำตามสัญญามันกลายเป็นไร้ประโยชน์สำหรับเจ้าหนี้ไปแล้วล่ะคะ เช่น สมมุติสั่งพิมพ์การ์ดเชิญงานแต่งงาน แต่ร้านดันมาส่งให้หลังวันงานแต่งไปแล้ว แบบนี้ทำไงคะ
อ่า สถานการณ์แบบนี้เข้าทางมาตรา สองร้อยสิบหก เลยครับ ถ้าการชำระหนี้มันกลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์แก่เจ้าหนี้ เพราะการผิดนัดของลูกหนี้
ค่ะ
เจ้าหนี้มีสิทธิ์บอกปัดไม่รับชำระหนี้นั้นเลย
คือไม่เอาการ์ดแล้ว
ใช่ครับ ไม่ต้องรับการ์ดนั้น แล้วเปลี่ยนไปเรียกค่าสินไหมทดแทน เพื่อการไม่ชำระหนี้ทั้งหมดแทน
อ๋อ คือไม่ต้องเอาของ แต่ขอเป็นค่าเสียหายเต็มๆแทนไปเลย
ถูกต้องครับ ขอชดเชยเป็นตัวเงินสำหรับความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
เป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลดีค่ะ ทีนี้มีประเด็นเรื่องความเสี่ยงที่น่าสนใจมาก คือถ้าลูกหนี้ผิดนัดอยู่แล้วดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับทรัพย์สินที่เป็นวัตถุแห่งหนี้ เช่น สมมุติลูกหนี้ต้องส่งมอบรถยนต์ให้เจ้าหนี้ แต่ยังไม่ส่งมอบตามกำหนด แล้วรถคันนั้นเกิดโดนชนเสียหาย โดยที่ลูกหนี้อาจจะไม่ได้ประมาทเลินเล่ออะไรเองเลย ใครต้องรับผิดชอบความเสียหายนี้คะ
นี่คือจุดที่มาตรา สองร้อยสิบเจ็ด เข้ามามีบทบาทสำคัญมากครับ กฎหมายบอกว่าลูกหนี้ที่ผิดนัดเนี่ยต้องรับผิดชอบความเสียหายจากความประมาทของตัวเองอยู่แล้ว อันนั้นปกติ แต่ที่หนักกว่านั้นคือ ลูกหนี้ที่ผิดนัดเนี่ยต้องรับผิดชอบแม้กระทั่งกรณีที่การชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย
พ้นวิสัยคือทำไม่ได้เลย
ใช่ครับ คือส่งมอบไม่ได้แล้ว เพราะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ตนเองผิดนัดอยู่ด้วย
เดี๋ยว หมายความว่าแค่ตกอยู่ในสถานะผิดนัด ความเสี่ยงจากอุบัติเหตุที่ปกติอาจจะไม่ต้องรับผิดชอบ กลายมาเป็นความรับผิดชอบของลูกหนี้ไปโดยปริยายเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถือว่าภาระความเสี่ยงหรือ risk เนี่ยมันเปลี่ยนมือมาอยู่กับลูกหนี้มากขึ้น เมื่อตกอยู่ในภาวะผิดนัด เว้นแต่ลูกหนี้จะพิสูจน์ได้ยากมากๆว่า ต่อให้ตัวเองไม่ผิดนัด ส่งมอบตรงเวลาเป๊ะ ความเสียหายนั้นก็ยังคงต้องเกิดขึ้นอยู่ดี ซึ่งในทางปฏิบัตินี้พิสูจน์ยากมากครับ
โห เป็นเรื่องที่ลูกหนี้ต้องระวังมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย การผิดนัดนี่มีผลกระทบเรื่องความเสี่ยงด้วย แล้วถ้าการชำระหนี้มันเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุ แต่เป็นเพราะความผิดของลูกหนี้เองโดยตรงล่ะคะ เช่น ลูกหนี้ประมาทเลินเล่อทำของที่จะต้องส่งมอบเสียหายเองเลย
อันนั้นก็จะตรงกับมาตรา สองหนึ่งแปด ครับ ถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยไปเพราะพฤติการที่ลูกหนี้ต้องรับผิดชอบเอง ลูกหนี้ก็ต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่เจ้าหนี้สำหรับความเสียหายทั้งหมดที่เกิดจากการไม่ชำระหนี้นั้นครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมันเสียหายแค่บางส่วน แต่ส่วนที่ยังเหลืออยู่มันไร้ประโยชน์กับเจ้าหนี้แล้ว เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ปฏิเสธส่วนที่เหลือ แล้วเรียกค่าเสียหายทั้งหมดได้เหมือนกัน คล้ายๆ มาตรา สองหนึ่งหก
แล้วถ้ากลับกันเลยล่ะคะ การชำระหนี้เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน แต่เป็นเพราะเหตุที่ลูกหนี้ต้องไม่ต้องรับผิดชอบเลยจริง ๆ เช่น เกิดภัยธรรมชาติ โรงงานไฟไหม้จากฟ้าผ่าทั้งๆที่ลูกหนี้ป้องกันอย่างดีแล้ว
อ่า กรณีนี้นำไปสู่ข้อยกเว้นความรับผิดที่สำคัญครับ คือมาตรา สองร้อยสิบเก้า ถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังจากทำสัญญาไปแล้ว และเป็นเหตุที่ลูกหนี้ต้องไม่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายจริงๆ
ค่ะ
ลูกหนี้ก็จะหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้นไปเลยครับ
หลุดพ้น คือไม่ต้องจ่ายไม่ต้องชดใช้อะไรเลย
ใช่ครับ ไม่ต้องชำระหนี้ตามสัญญา และไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหายด้วย นี่คือหลักเรื่องเหตุสุดวิสัย หรือ force majeure ที่ช่วยลูกหนี้ได้ในสถานการณ์แบบนี้
อ๋อ เข้าใจความแตกต่างระหว่างมาตรา สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยสิบแปด สองร้อยสิบเก้า แล้วค่ะ มันสำคัญที่ว่าใครเป็นต้นเหตุของการที่ชำระหนี้ไม่ได้ แล้วมันเกิดขึ้นตอนไหน ตอนผิดนัดหรือไม่ผิดนัด แล้วถ้าลูกหนี้ไม่ได้ทำผิดพลาดเอง แต่เป็นคนที่ลูกหนี้จ้างมาช่วย หรือตัวแทนของลูกหนี้เป็นคนทำพลาดล่ะคะ ลูกหนี้จะรอดไหมคะ
ไม่รอดครับ อันนี้มาตรา สองสองศูนย์ บอกไว้ชัดเจนเลยว่า ลูกหนี้ต้องรับผิดชอบในความผิดของตัวแทน หรือบุคคลที่ตนเองใช้ไปดำเนินการชำระหนี้เสมือนว่าเป็นความผิดของตัวเองเลยครับ
อ้าว
ดังนั้นการเลือกใช้ใครไปทำแทนก็ต้องระมัดระวังให้ดีมากๆ
เหมือนกับว่า your circus your monkeys เลยนะคะ ใช้ใครไปทำแทนก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของคนนั้นไปด้วย แล้วค่าเสียหายที่เรียกได้เนี่ยค่ะ มันครอบคลุมแค่ไหนคะ แค่มูลค่าของที่เสียไปหรือว่ารวมอย่างอื่นได้ด้วย
มาตรา สองสองสอง ให้แนวทางไว้นะครับ หลักๆ เลยคือเรียกค่าเสียหาย เช่นที่ตามปกติย่อมเกิดขึ้นจากการไม่ชำระหนี้นั้น เช่น ค่าซ่อมแซม ค่าเปลี่ยนของใหม่ หรือมูลค่าของที่เสียไป
ค่ะ อันนี้พื้นฐาน
แต่ที่น่าสนใจคือกฎหมายเปิดช่องให้เรียกค่าเสียหายจากพฤติการพิเศษได้ด้วยนะครับ
พฤติการพิเศษ เช่น อะไรคะ
เช่น ถ้าพิสูจน์ได้ว่าคู่กรณีโดยเฉพาะลูกหนี้เนี่ยได้คาดเห็น หรือควรจะคาดเห็นผลกระทบพิเศษนั้นอยู่แล้วล่วงหน้า ยกตัวอย่างเช่น การส่งมอบวัตถุดิบให้โรงงานล่าช้าทำให้โรงงานต้องหยุดสายการผลิตแล้วก็เสียโอกาสทำกำไรไป
ค่ะ
ถ้าลูกหนี้รู้หรือควรจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าการส่งช้าจะทำให้เกิดความเสียหายแบบนี้ ก็อาจจะต้องชดใช้ค่าเสียหายในส่วนของกำไรที่เสียด้วย นอกเหนือจากค่าวัตถุดิบ
อ๋อ แสดงว่าต้องพิสูจน์เรื่องการคาดเห็นได้ด้วย ไม่ใช่ว่าเรียกค่าเสียหายอะไรก็ได้ที่ตามมา
ถูกต้องครับ ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเป็นผลที่คาดเห็นได้ หรือควรคาดเห็นได้
แล้วถ้าตัวเจ้าหนี้เองก็มีส่วนผิดด้วยล่ะคะ แบบว่าทำให้ความเสียหายมันมากขึ้นกว่าที่ควรจะเป็น
อันนี้สำคัญมากครับ กฎหมายไทยใช้หลักความผิดส่วน หรือ contributory negligence ตามมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม คือถ้าเจ้าหนี้เองก็มีส่วนทำผิดที่ก่อให้เกิด หรือไปเพิ่มความเสียหายให้มันมากขึ้นด้วย ศาลจะพิจารณาครับว่าใครผิดมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะนำมาปรับลดค่าสินไหมทดแทนที่ลูกหนี้ต้องจ่ายลง ตามส่วนความผิดของเจ้าหนี้เองด้วย
อ๋อ แฟร์ดีค่ะ
ซึ่งอันนี้รวมถึงกรณีที่เจ้าหนี้ละเลยไม่ยอมเตือนลูกหนี้ถึงอันตรายที่อาจจะเกิดความเสียหายรุนแรงผิดปกติ หรือว่าไม่ยอมช่วยบรรเทาความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองช่วยได้ด้วยนะครับ
เป็นหลักแห่งความยุติธรรมเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าโยนความผิดให้ลูกหนี้ทั้งหมด ถ้าตัวเองก็มีส่วน ทีนี้ขอเจาะเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่คนมักจะถามกันเยอะ คือเรื่องดอกเบี้ยค่ะ โดยเฉพาะหนี้ที่เป็นเงิน ถ้าผิดนัดชำระหนี้เงิน กฎหมายกำหนดเรื่องดอกเบี้ยไว้อย่างไรบ้างคะ
ครับ มาตรา สองสองสี่ เป็นมาตราหลักเลยครับสำหรับดอกเบี้ยผิดนัดหนี้เงิน ซึ่งเอ่ออัตราปัจจุบันตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่นะครับ จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยผิดนัดไว้ที่อัตราดอกเบี้ยตามมาตรา เจ็ด ซึ่งปัจจุบันคือร้อยละ สาม ต่อปี บวกเพิ่มเข้าไปอีกร้อยละ สอง ต่อปี
สามบวกสองก็คือ
รวมเป็นร้อยละ ห้า ต่อปีครับ นี่คืออัตราตามกฎหมายที่เจ้าหนี้สามารถเรียกได้เมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้เงิน
ตัวเลยหรือว่าถ้าในสัญญาตกลงกันไว้สูงกว่านี้ได้คะ
ถ้าในสัญญามีการตกลงอัตราดอกเบี้ยกันไว้สูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว และอัตรานั้นมันไม่ขัดต่อกฎหมายอื่น เช่น พรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา ก็ให้ใช้อัตราตามสัญญานั้นต่อไปได้ครับ
ค่ะ
แต่มีจุดสำคัญที่ห้ามเด็ดขาดเลย ตามวรรคสองของมาตรา สองสองสี่ คือห้ามคิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัด
อ๋อ ห้ามทบต้นทบดอกระหว่างผิดนัด
ใช่ครับ คือเอาดอกเบี้ยที่ค้างชำระอยู่ ไปทบกับเงินต้นเดิม แล้วคิดดอกเบี้ยจากยอดใหม่ แบบนี้ทำไม่ได้เด็ดขาดในช่วงผิดนัด และเจ้าหนี้ก็ยังสามารถเรียกค่าเสียหายอย่างอื่นได้อีกนะครับ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเสียหายจริง นอกเหนือจากแค่ดอกเบี้ยผิดนัดนี้
แล้วก็มีประเด็นที่เพิ่งแก้ไขใหม่และน่าสนใจมากๆเลยคือ มาตรา สองสองสี่หนึ่ง เกี่ยวกับการผ่อนชำระเป็นงวด เรื่องนี้ส่งผลกระทบเยอะมากใช่ไหมคะ
สำหรับลูกหนี้ในระบบผ่อนชำระ มาตรา สองสองสี่หนึ่ง เนี่ยกำหนดหลักการใหม่ขึ้นมาเลยว่า ถ้าเป็นหนี้ที่ต้องผ่อนจ่ายเป็นงวดงวด เช่น ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนสินค้าต่างๆ
ค่ะ
แล้วลูกหนี้เกิดผิดนัดงวดใดงวดหนึ่งขึ้นมา เจ้าหนี้จะคิดดอกเบี้ยผิดนัดได้เฉพาะจากเงินต้นของงวดที่ผิดนัดนั้นเท่านั้นครับ
เดี๋ยวขอย้ำตรงนี้ชัดๆนะคะ สมมุติว่าค้างค่างวดรถ หมื่นห้าพัน บาท แต่มูลหนี้รวมทั้งสัญญาอาจจะยังเหลืออีก สี่แสน บาท ดอกเบี้ยผิดนัด ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยจะคิดจากฐานแค่ หมื่นห้าพัน บาทที่เป็นเงินต้นของงวดนั้น ไม่ใช่คิดจากยอดหนี้คงค้างทั้งหมด สี่แสน บาท
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คิดจากฐานเงินต้นของงวดที่ค้างชำระงวดนั้นเท่านั้น ไม่ใช่ยอดหนี้คงค้างทั้งหมด ซึ่งต่างจากแนวปฏิบัติเดิมๆ หรือสัญญาเก่าๆ มาก
โห
และที่สำคัญคือมาตรานี้ยังระบุชัดด้วยว่า ข้อตกลงใดๆที่ทำไว้ล่วงหน้า ที่ให้คิดดอกเบี้ยผิดนัดจากฐานหนี้คงค้างทั้งหมดในกรณีที่ผิดนัดแค่งวดใดงวดหนึ่ง ข้อตกลงแบบนั้นถือเป็นโมฆะครับ
เป็นโมฆะเลย โอ้โห นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ช่วยลดภาระดอกเบี้ยผิดนัดให้คนผ่อนสินค้า ผ่อนบ้าน ผ่อนรถได้มหาศาลเลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการคุ้มครองลูกหนี้รายย่อยในระบบผ่อนชำระอย่างชัดเจนมาก
แล้วมีกรณีอื่นที่คิดดอกเบี้ยบนค่าเสียหายได้อีกไหมคะ นอกจากดอกเบี้ยผิดนัดหนี้เงิน
ๆ มีอีกกรณีหนึ่งครับ ตามมาตรา สองสองห้า คือถ้าลูกหนี้ต้องชดใช้ราคาของทรัพย์สินที่มันเสียหายไป หรือส่งมอบไม่ได้เพราะการผิดนัด เจ้าหนี้อาจจะเรียกดอกเบี้ยในจำนวนเงิน ค่าเสียหายหรือค่าราคาทรัพย์นั้นได้ด้วย โดยให้เริ่มคิดตั้งแต่วันที่เป็นฐานในการคำนวณราคาทรัพย์สินนั้นครับ
ครบถ้วนกระบวนความเรื่องผลของการไม่ชำระหนี้เลยนะคะวันนี้ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมายาวเหยียดทั้งหมดเนี่ย เราเห็นภาพรวมว่ากฎหมายไทยวางกลไกเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
พยายามสร้างสมดุลนะครับ ระหว่างการให้สิทธิเจ้าหนี้ในการที่จะได้รับการชำระหนี้ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับชำระหนี้โดยตรง การเรียกค่าเสียหายหรือดอกเบี้ย กับอีกด้านหนึ่งคือการคุ้มครองลูกหนี้ในสถานการณ์ต่างๆ เช่น เมื่อมีเหตุสุดวิสัยจริง ๆ ที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบตามมาตรา สองหนึ่งเก้า หรือเมื่อเจ้าหนี้เองก็มีส่วนผิดทำให้ลูกหนี้เสียหาย หรือทำให้ตัวเองผิดนัด ตามมาตรา สองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งศูนย์ หรือ สองสองสาม หรือแม้แต่การกำหนดกติกาที่มันชัดเจนและเป็นธรรมมากขึ้น อย่างเรื่องดอกเบี้ยผิดนัดในหนี้ผ่อนชำระ ตามมาตรา สองสองสี่หนึ่ง ที่เพิ่งแก้ไป
ค่ะ
การเข้าใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้ เช่นเอ่อเมื่อไหร่ต้องเตือนก่อนถึงจะผิดนัดตามมาตรา สองศูนย์สี่ หรือว่าความเสี่ยงมันเพิ่มขึ้นยังไงเมื่อตกเป็นผู้ผิดนัดตามมาตรา สองหนึ่งเจ็ด ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่ทั้งฝั่งเจ้าหนี้และฝั่งลูกหนี้ควรรู้ไว้ครับ
ทำให้เห็นเลยนะคะว่าการทำข้อตกลงให้ชัดเจนตั้งแต่แรก การสื่อสารที่ดีระหว่างกัน และที่สำคัญคือการรู้สิทธิและหน้าที่ของตัวเองตามกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้น หรืออย่างน้อยก็เพื่อจะจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรมนะคะ
แน่นอนครับ รวมถึงการพิจารณาข้อเท็จจริงและพฤติการแวดล้อมต่างๆ อย่างรอบด้านเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ว่าจริง ๆ แล้ว ใครเป็นฝ่ายผิด มีเหตุยกเว้นความรับผิดหรือเปล่า แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้น ควรได้รับการชดใช้อย่างไรจึงจะยุติธรรมที่สุด
วันนี้ได้ความรู้เรื่องผลทางกฎหมายของการไม่ชำระหนี้ไปแบบเต็มๆเลยค่ะ มีข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ผู้ฟังนำกลับไปขบคิดต่อยอดไหมคะ
อืม ก็น่าสนใจที่ลองคิดต่อยอดดูนะครับว่า การที่ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้รู้ถึงผลลัพธ์ทางกฎหมายเหล่านี้ เช่น รู้ว่าถ้าผิดนัด อีกฝ่ายฟ้องบังคับได้นะ รู้ว่ามีดอกเบี้ยผิดนัด แล้วก็รู้ด้วยว่าคิดยังไงตามกฎหมายใหม่ รู้ว่ามันมีเหตุสุดวิสัยที่อาจจะทำให้หลุดพ้นความรับผิดไปเลยก็ได้ หรือรู้ว่าถ้าตัวเองทำผิดสัญญา ก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายผิดนัดไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ การที่รู้กติกาพวกนี้
ใช่ครับ การรับรู้ถึงกติกาเหล่านี้ทั้งหมด มันส่งผลต่อพฤติกรรมของคู่สัญญาก่อนที่จะเกิดปัญหาจริงได้อย่างไรบ้าง มันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจตอนทำสัญญาไหม มีผลต่อการเจรจาต่อรอง หรือแม้แต่การวางแผนรับมือกับความเสี่ยงทางการเงิน ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตมากน้อยแค่ไหน หรือว่ากรอบของกฎหมายเหล่านี้ มันเป็นแค่สิ่งที่เอาไว้ใช้หลังจากเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว หรือจริง ๆ แล้วมันมีพลังในการกำหนดวิธีเล่นเกม หรือวิธีปฏิบัติต่อการตั้งแต่ต้นเลย อันนี้น่าคิดนะครับ